สวัสดีค่ะ มาค่ะ หมอวาดมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนสามมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ในกลุ่มดวงของความรักนะคะ ความรักหนุ่มโสดสาวโสด ชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์เปิดใจกว้างๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวม และชาวราศีสิงห์ในกลุ่มที่อยากดูในเรื่องของการงานการเงินอุปสรรคนะคะ ความรักในกลุ่มคู่รักสามีภรรยาเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคในการเสี่ยงโชคนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ การทำบุญให้ตรงดวง ตรงดวงชะตานะคะ ในเดือนสามของชาวราศีสิงห์ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าสีมงคลดึงดูดทรัพย์นะคะ หมอว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในคลิปนั้นไปดูได้เลยนะคะ เป็นคลิปหัวข้อราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคม เรื่องทั่วๆไป อันนี้เรามาเจาะในกลุ่มของคนที่ปรารถนาอยากเจอความรัก อยากรู้ว่าจะมีเส้นทางความรักอะไร วิ่งชนเราบ้างในเดือนสามมีนานี้นะคะ อาจจะเพราะว่าโสดมานาน หรือว่าช้ำรักแล้ว หรือว่าอกหักมาแล้ว หรือว่าหัวใจว่าง เดี๋ยวเรามารู้กันค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอว่าจะเปิดไพ่ด้วยกันสองสำรับ แต่ไม่ได้ให้คุณเลือก สำรับนี้จะเป็นการทายดวง และการเตรียมดวง และเปิดดวงให้กับคนที่ดวงบอดจริงๆ ก็คือเดือนนี้ว้าเหวจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เราจะเป็นภาพรวมพื้นดวงชะตา ภาพรวมของชาวราศีสิงห์ทั้งหมดค่ะ มา ชาวราศีสิงห์ขาถึงคุณเข้าใจเนาะว่าขนาดฝาแฝดเกิดราศีเดียวกัน แต่ว่ามีเวลาเกิดต่างกัน มีเวลา มีเขาเรียกว่าเกิดต่างกันแม้เพียงเสี้ยววิเสี้ยวนาที ดวงชะตาก็แปรเปลี่ยนตาม วิถีของดวงดาวไปแล้วนะคะ ตามเวลาเกิดเวลาตกฟากไปแล้ว เพราะฉะนั้นความรักก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ฝาแฝดจะราศีเดียวกัน แต่ความรักก็คนละแบบค่ะ ผิดหวังช้ำรักก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นคลิปนี้อยากจะบอกว่าถึงแม้คุณจะราศีสิงห์แต่ดวงชะตาของคุณนั้นยังคงมีในเรื่องของนักษัตรวันเดือนปีเกิด บุญกุศลหนุนดวงชะตานะคะ ไม่เหมือนกัน ความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันแต่ภพชาติก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเปิดใจกว้างๆค่ะ ท้ายคลิปนะคะจะรู้คุณจะรู้ว่าราศีของคุณนั้นมีเสน่ห์ในอวัยวะส่วนไหนที่เราควรเปิดเผย เพื่อเขาเรียกว่าโชว์ความมีเสน่ห์ของเราในเดือนสาม บางคนอาจจะอยู่ที่วงคิ้ว บางคนอาจจะอยู่ที่เนินอก บางคนอาจจะอยู่ที่ริมฝีปาก เดี๋ยวเรามารู้กันนะคะว่าชาวราศีสิงห์นี้อะไรคือโง่เฮงที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม ฟังให้จบคลิปค่ะ มา ชาวราศีสิงห์ในเดือนสามมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ความรักในกลุ่มหนุ่มโสดสาวโสด คลิปนี้นะคะ ชายรักชายหญิงรักหญิงชายหญิงได้หมดถ้าคุณเป็นคนโสดและคุณราศีสิงห์และหมอว่าจะพยากรณ์ในเรื่องของแนวทางว่าการคุณจะเจอแบบไหนแล้วคุณพาตัวเองไปแต่หมอว่าจะไม่ไม่ไม่สาธยายว่าเขาจะเข้ามาแบบนี้รู้สึกกับคุณแบบนี้อ่อนโยนแบบนี้อะไรแบบนั้นมันไม่ใช่หมอว่าจะบอกเลยว่าทางไหนคือเวที่คุณจะต้องไปแล้วคุณจะได้เจอแต่ถ้าคุณไม่ไปคุณอยู่ใน safe zone คุณอยู่ในห้องของคุณคุณจะเจอได้อย่างไรเล่าไม่พาตัวเองอยากมีแฟนเป็นหมอไม่ไปอยู่ไม่ทำงานโรงพยาบาลไม่มีไม่ไม่อะไรนะเรียนต่างสาขามากๆไม่ยอมไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนหมอเพื่อนชักชวนให้ไปเที่ยวไม่ไปเราจะได้แฟนเป็นหมอได้จังใดเนาะมาค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะดวงของคุณอุ้ยเพศตรงข้ามทับดวงค่ะรับรองเลยค่ะหนุ่มโสดสาวโสดนะคะชาวราศีสิงห์นะคะมีเกณฑ์มีดวงชะตาที่จะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอาพูดตรงๆชาวราศีสิงห์ณเวลาเนี้ย มันต้องมีใครอยู่ในใจแล้วล่ะจะด้วยความแอบชอบหรือว่าเขาเข้ามาแล้วในเดือนที่แล้วอะไรก็ตามมันทับดวงคุณแล้วแต่ว่ามันเกิดข้อขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะทีนี้หมอวาดเห็นเป็นสองมิตินะเห็นเป็นสองแนวทางในการในความรักที่ทับดวงของคุณในช่วงเดือนสามมิติที่หนึ่ง สภาพแวดล้อมเหตุการณ์ที่หนึ่งคือมันมีใครสักคนเข้ามาอยู่ในใจคุณและมีวัยวุฒิสูงกว่าคุณมีหน้าที่การงานที่ดีมีความใจดีนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอาจจะเป็นรุ่นพี่คุณเจ้านายในที่ทำงานหรือว่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถที่ดีกว่าคุณ แต่ติดตรงที่ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วแล้วคุณอยากจะไปสร้างอนาคตกับเขาหวังว่าเขาจะเลิกกับครอบครัวเขามันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะอันนี้คือมิติที่หนึ่งเดี๋ยวเรามาขยายดวงกันค่ะมิติที่สองเหตุการณ์และที่จะนำพาให้คุณพบเจอความรักคือการแย่งชิงกันระหว่างรักต่างวัยนั่นหมายความว่ามีคนที่จะมีอายุมากกว่าคุณและอายุน้อยกว่าคุณเอ่ออายุไล่เลี่ยหรือน้อยกว่าคุณเนี่ยค่ะคือเขาสองคนเนี่ยอายุต่างกันแต่เขารู้สึกสนใจในตัวคุณขึ้นมาพร้อมๆกันและก็อยากที่จะจีบคุณเหมือนกันนะคะแต่มันมีบางดวงบางเกณฑ์บางวาสนาของชาวราศีสิงห์บางดวงชะตาที่แห้งเหี่ยวเหมือนกันนะคะหรือว่าเขาเรียกว่ายังไม่พบเจอความรักเพราะว่าติดในเรื่องของคนที่เข้ามาเนี่ยหน้าที่การงานพูดตรงๆคือตังไม่ตังไม่มีพออะโปรไฟล์ไม่ดีตังน้อยอะราศีสิงห์ไม่เอานะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้น อันนี้คือคุณไม่เอาเองเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาตังตังน้อยอ่ะเออพูดง่ายๆนะอ่ะเรามาที่เรามาที่เริ่มที่มิติแรกก่อนนะคะเวแรกที่คุณจะได้พบเจอดวงชะตาก็คือเขาคนนี้เข้ามาแล้ว จะด้วยเข้ามารูปแบบไหนคุณรู้อยู่แล้ว และเข้ามาแล้วแต่มันมีเรื่องของศีลธรรมจันศีลธรรม ความผิด ความถูก ความถูกต้อง ความถูกใจ การเข้ามาผิดที่ผิดเวลาเกิดขึ้น เพราะเขาได้มีตัวจริงของเขา ซึ่งตัวจริงของเขาอาจจะเป็นภรรยาที่นอนอยู่ที่บ้าน หรือว่าแต่งงานเรียบร้อยแล้ว แต่มันมาผิดที่ผิดเวลา คนที่ใช่มาผิดที่ผิดเวลา มันทำให้เกิดความขัดแย้งในตัวคุณเกิดขึ้น และไม่แปลกค่ะที่เขาจะคอยดูแลคุณ เป็นห่วงเป็นใยคุณ support คุณอุปถัมภ์คุณ คุณลำบากในเรื่องของการเงินเขาจะช่วยเหลือคุณ ไม่ยากเลยที่เขาคนนี้จะเข้ามานั่งในใจคุณได้แล้วในเวลานี้ ดังนั้นชาวราศีสิงห์จึงมีแล้วหนึ่งคนที่เข้ามาอยู่ในดวงสถิตแล้วนะคะ และถามว่าคุณรักเขาไหม รักสิ จะเหลือหรอนะคะ มันเป็นความรักแล้วแหละ แต่อย่างที่บอกค่ะ มัน มันค้ำคออยู่ด้วยจังหวะที่มันผิดที่ผิดเวลา แล้วเขาก็มีคนอื่นอยู่แล้ว มันเป็นวัฏจักรชีวิต เป็นวงจรที่คุณจะต้องเจอ แต่คุณก็รับได้ เพราะคุณเลือกปิดตาข้างเดียวเนาะ แต่คุณก็รู้แหละว่ามันไม่สามารถสร้างครอบครัวได้ แต่ณตอนนี้เขาเต็มที่กับคุณ คุณก็แฮปปี้ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะ หรือไม่นั้นน่ะ คนราศีสิงห์บางคนก็แอบชอบคนที่มีอายุมากกว่า และคนที่มีอายุมากกว่าคนคนนั้นน่ะ เขารู้สึกพิเศษกับคุณด้วย แต่ติดตรงที่ว่าเขา เขาก็รู้ตัวว่าเขามีคนของเขาอยู่ เขาจึงไม่อยากจะแสดงอะไรมากมายนัก แต่บอกตรงๆว่ามองตาแล้วรู้ใจ เหมือนมีใจให้กัน อันนี้จะต่อยอดจะดำเนินต่อไปยังไง ก็สุดแท้แต่หมอว่าจะ ไม่รู้ว่าจะคาดเดายังไงนะ ถ้าดูดวงส่วนตัวต้องใช้วันเดือนปีเกิดคู่ค่ะ และดูดูเฉพาะเจาะความรักไม่ดูเรื่องอื่นนะนะคะ ถึงจะพอจะแนะทราบแนวทางทิศทางในแต่ละดวงชะตาได้นะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และถามว่าแล้วถ้าสมมุติคุณไปรักคนมีเจ้าของ หรือว่าแอบ เขาชุบเลี้ยงอยู่เนี่ยอ่ะชาวราศีสิงห์บอกเออแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม เออมันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกค่ะ แต่สุดท้ายปลายทางอ่ะเขาจะเลือกภรรยาของเขาแค่นั้นเอง คุณรู้คำตอบอยู่แล้ว เพียงแต่คุณเลือกว่าเออตอนนี้มีความสุข ตอนนี้เขาอุ้มชูคุณ คุณก็โอเค แค่นั้นเอง ทีนี้ในกรณีที่คนดูคลิปนี้เป็นผู้ชาย คุณก็จะเจอผู้หญิงนะคะที่เอาเป็นว่าเจอผู้หญิงที่อาจจะมากกว่าคุณประมาณห้าปี มีโอกาสพบเจอแบบนั้น แต่ถามว่า เอ่อเขาเต็มที่ในการช่วยเหลือเกื้อกูลคุณไหมนะคะ ถ้าเป็นคุณสุภาพบุรุษก็จะเจอผู้หญิงที่มีอายุมากกว่านะคะ เขาก็เต็มที่แล้วเขาก็รักคุณแหละเนาะ อย่างที่บอกก็เหมือนกันค่ะ เขาก็อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว แต่เขาก็รู้สึกว่าคนของเขาอ่ะไม่ไม่ทำให้เขาไม่มีความสุขแล้ว เขาก็จึงมีใจให้กับคุณแค่นั้นเองนะคะ มีใจให้กับคุณ ทีนี้ในเวที่สองหนทางดวงชะตาที่สองนะคะ คือความรักที่มีการแย่งชิง ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะบอกว่า ขออนุญาตพูดนิดนึงนะกรกฎเสน่ห์แรงมาก สาวกรกฎหนุ่มกรกฎเสน่ห์แรงมาก แต่คุณก็อืมไม่น้อยหน้า เพียงแต่ว่า คุณ เอ่อ เขาเรียกว่า คุณไม่ได้สนใจ ใครจะแอบชอบคุณ คุณก็ไม่สน หรือว่าใครกำลังทำคะแนนแข่งกันจีบคุณ คุณก็ไม่สน เพราะคุณมีคนของคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่มี คุณจะสนสองคนนั้น แต่ถามว่าเขาผ่านด่านไหม อืม ก็ยังไม่ใช่อ่ะ แต่คุณเลือกที่จะคุยกับเขาทั้งสองคนในเวลาเดียวกัน เขาเรียกว่า เอ่อ รถไฟจัดขบวนรถไฟไม่ให้วิ่งชนกัน คุณจะเป็นลักษณะแบบนี้ คุณรู้สึกว่าเออทุกคนก็คุยได้หมด คุณจะเป็นแบบนี้ แต่จริงๆแล้วชาวราศีสิงห์เนี่ย ถวิลหาความ balance ในชีวิต ความสมบูรณ์แบบในชีวิต ถวิลหาความรักที่จริงใจ และถวิลหาการแต่งงาน อยากแต่งงานแล้วด้วย คนที่อายุ สี่สิบ ขึ้นนะคะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ เนี่ย สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นสุภาพสตรีจะโหยหา โอ้ พูดโหยหาก็เกินไป จะปรารถนาการเป็นภรรยาแล้ว อยากแต่งงาน อยากมีครอบครัว แต่ไม่ได้อยากมีลูก อยากมีครอบครัว อยากมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ แล้วก็อยากใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตในจุดที่เรียกว่ามีความสุขแบบพอเพียง คือออกต่างจังหวัดก็ได้ หรือว่าไปอยู่พื้น ที่ดินปลูกไร่นาสมประสงค์ สวนพืชพันธุ์ธัญญาหาร คุณจะไปชอบแบบแนวนั้นนะคะ ก็จะนี่คือความคิดของชาวราศีสิงห์นะคะ หลังจากอายุ สามสิบเจ็ด ขึ้นไปนะคะ ที่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนสาม ความรู้สึกของคุณมันจะถาโถมในเรื่องของการ ฉันต้องการใครสักคนที่เป็นผู้ใหญ่ ฝรั่งก็ได้ แต่ขอคนมีอายุ แต่คุณจะได้มีคนมีอายุนะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาตัวเองอะไปติดต่อพูดคุยกับเขาหรือเปล่า ถ้าฝรั่งก็จะเป็นออนไลน์ แต่ถ้าจะเป็นคนไทยเนี่ย ก็จะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงที่คุณรู้จักนะคะ พบเจอ เห็นเจอกันอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ อีกหนทางหนึ่งของที่หมอวาดพูดค้างไว้ก็คือการแย่งชิง การแย่งชิงเนี่ยอย่างที่บอกคุณก็จะคุยกับเขาสองคนเป็นแบบนี้ ยังไม่มีใครมาวินในตัวเอง แต่ทุกแต่คุณจะดูมีเสน่ห์นะ คุณดูมีเสน่ห์แต่ยังไม่สุดเท่ากรกฎ โอ้โห สาวกรกฎเขาแพรวพราว เขาอัดฉีดศัลยกรรมเข้าตัวเอง เขาเขาวางตัวเองไว้จุดที่ว่าฉันต้องการคนลักษณะแบบนี้เลย แต่คุณเนี่ยต้องการคนที่เข้าใจ และมั่นคง และฐานะดี แต่ว่าราศีกรกฎนะแอบเมาส์เขานะ เขาต้องแบบว่าถ้าเขาต้องการ ข้าราชการชั้นสูง เขาจะต้องพาตัวเองไปอยู่จุดนั้นเลย ในช่วงเดือนสามกรกฎเขาเอาจริง แต่ราศีสิงห์เนี่ยชิลๆสบายๆอยู่กับที่ ไม่ไม่ได้อยากจะไปพบเจอความรัก แต่ความรักจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองเนี่ยชาวราศีสิงห์จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ คนที่จะเข้ามารูปพรรณสันฐานเป็นไง ดูดีค่ะ สมส่วนนะคะ ไม่อ้วนจนเกินไปนะคะ ไม่ผอมจนเกินไป ถือว่า ถือว่าดี ถือว่าหุ่นดีเลย ผู้หญิงก็สวยอวบอิ่มนะคะ ถ้าสุภาพสตรีก็จะเป็นผู้หญิงที่สวยอวบอิ่ม มีน้ำมีนวลนะคะ สุภาพบุรุษก็ถึงแม้จะแก่ก็ดูไม่แก่เนาะ แล้วก็ผิวพรรณจะออกขาวเหลืองนะคะ ขาวเหลืองออก แต่ไม่ถึงขั้นดำนะคะ จะออกขาวเหลืองหรือว่าขาวแดง อมแดงอะไรแบบนี้ค่ะ แต่จะไม่มีคล้ำไม่มีดำนะคะ จะเป็นคนลักษณะแบบนี้ แต่งตัวภูมิฐานดูดีนะคะ รักสัตว์เนี่ยจะเข้ามาในชีวิตของคุณ และเข้ามาเต็มที่ด้วย แต่คนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ถ้าอยู่ประมาณสักผู้ชายที่อายุหรือผู้หญิงที่อายุอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า เนี่ย แล้วเอาดวงคุณเป็นเกณฑ์นะ ถ้าคุณอายุมากกว่านี้นะ คือเป็นเด็กรุ่นน้อง เขาก็จะแบบ อาจจะยังไม่มีทรัพย์อ่ะ มันก็ไม่ได้อยู่ในใจคุณอยู่แล้ว แต่ว่าเขาแย่งชิงกันอยากจะจีบคุณ อยากจีบรุ่นพี่ เอ่อ อะไรแบบนี้นะคะ เพราะคุณ คุณ คุณมีเสน่ห์ เสน่ห์ของคุณเป็นเสน่ห์ไม่ใช่เสน่ห์เซ็กซี่นะ ในเดือนสาม คุณจะมีเสน่ห์แบบ ผู้หญิงคนนี้ชวนมอง ผู้หญิงคนนี้ชวนกอด น่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่งตัวไม่ต้องจัดจ้าน แต่ทำไมดูดีจังเลย เดินผ่านแล้วทำไมหอมจังเลย เพราะฉะนั้นจะบอกให้ เอ่อ โงเห้ง หรือลักษณะของออร่าจะจับในดวงของคนราศีสิงห์ในเดือนสาม คือกลิ่นตัว อ่ะ บอกไว้ก่อนเลย กลิ่นตัว เขาเรียกว่ากลิ่นเด็ก เด็กแรกเกิดอะ กลิ่นตัว กลิ่นหอมๆอ่อนๆ กลิ่นกลิ่นบริสุทธิ์อ่อนๆเนี่ย จะเป็นกลิ่นที่ดึงดูดเพศตรงข้าม บวกกับฟีโรโมนของคุณนะ จะดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้ามาหลงรักคุณมากๆ คุณต้องเสียเงินเพื่อ เพื่อตรงนี้บ้างนะคะ กลิ่นตรงนี้อาจจะเป็น น้ำหอมที่กลิ่นชวนแบบอ่อนหวาน แต่ไม่ใช่แบบ เขาเรียกว่าน้ำกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นหอมแก้มเด็กน้อยๆที่เพิ่งเกิดเด็กทารกอะค่ะ กลิ่นแก้มกลิ่นแป้งเด็กอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าเป็นดอกไม้ก็จะเป็นแบบหอมอ่อนๆแบบจัสมิน ดอกมะลิอะไรหอมๆอ่อนๆ ไม่ใช่กลิ่นสปอร์ต ไม่ใช่กลิ่นกุหลาบ ไม่ใช่กลิ่นแบบยั่วยวน แต่เป็นกลิ่นแท้แบบว่าหอมหวานแบบ พอเราเดินผ่านแล้วแบบเฮ้ยมันดึงดูดตัวเราเข้าไปอยากดมอยากกอดเขาแบบนั้นนะคะ กลิ่นหอมๆอ่อนๆนะคะ ประมาณเหมือนสำลีอ่อนๆอะไรแบบนั้นนะคะ หมอว่าไม่รู้จะพูดยังไง นี่คือกลิ่นตัวและโครงหน้าของคุณสิ่งที่มีเสน่ห์ของคุณนะคะ ก็คือดวงตาค่ะ แต่งแต้มดวงตาให้คมชัดเอาไว้นะคะ ปัดมัสคาร่าอ่อนๆเอาไว้นะคะ คุณแต่งอ่อนๆก็พอแค่นี้มีเสน่ห์แล้ว แต่อย่าปล่อยให้ดวงตาว่างเปล่าเด็ดขาด เสน่ห์ของคุณในเดือนสามอยู่ที่ดวงตากับกลิ่นตัว ผสมฟีโรโมนของคุณ อย่าลืมว่ากลิ่นหอมสะอาดคือกลิ่นที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนสามกับหนุ่มราศีสิงห์ในเดือนสามค่ะ บอกไว้ได้ก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวไพ่ไพ่กลิ่นมามากๆเลยนะคะ ทีนี้ เรามาดูในกลุ่มของดวงบอดกันบ้าง คนที่ดวงบอดเนี่ยไม่ใช่หมายว่าจะไม่มีความรักหรือขึ้นคานหรือว่าทึมทึกนะ แต่เป็นลักษณะแบบว่าเฮ้ยเดือนนี้ที่เราไม่เอาเขาเพราะเขาไม่มีตังค์ คุณอาจจะมีฐานะการงานที่ดี แต่ถ้าคู่ของคุณคนนั้นที่เข้ามาจีบคุณไม่มีตังค์ โปรไฟล์ธรรมดามาก อายุขนาดนี้ขอขออนุญาตเราไม่ได้บูลลี่ใครนะคะ เพียงแต่ว่านี่คือทัศนะมุมมองในชาวราศีสิงห์บางดวงชะตาคือฉันขอความพร้อมหน่อยเหอะ ฉันขอพร้อมมากๆ เพราะฉะนั้นผู้ชายก็ต้องการผู้หญิงที่มีทรัพย์มาเหมือนกัน ผู้หญิงก็ต้องการที่ผู้ชายที่มีทรัพย์ พอไม่มีก็ไม่มีการพิจารณาก็คุยคุยกันไปแบบนี้ ก็กลายเป็นว่าเราไม่โอเคกับพวกเขาเหล่านั้นเท่านั้นเอง แต่บางคนก็ถึงขั้นที่แบบว่าอยากจะปิดประตูเลยคือเสียเวลาเปล่าๆ ราศีสิงห์เป็นคนเป็นคนที่เด็ดขาด ถ้ารู้ว่าไม่มีตังค์มากๆ หรือว่าต้องใช้เวลามากๆ ต่อให้เป็นคนดีชาวราศีสิงห์ก็จะปิดประตูใจค่ะนะคะ ก็กลายเป็นว่าปล่อยค้างความรู้สึกแบบนี้ ไพ่ใบนี้เดินโลก โลกหมุนรอบตัวราศีสิงห์ค่ะ นั่นหมายความว่าชาวราศีสิงห์มีมาตรฐาน มีข้อนับหนึ่งนับสองนับสามในการคบคน เพราะฉะนั้นดวงของชาวราศีสิงห์เนี่ยในเดือนสามเนี่ยจะ ตัวเองก็อยากได้เน้นทรัพย์ แล้วก็อยากได้ผู้ชายที่มีฐานะหน้าที่การงานที่สมบูรณ์แบบนะคะ มีอายุมากกว่าได้ยิ่งดีนะคะ ไพ่ใบนี้โอ้โห รักสัตว์ได้ยิ่งชอบ อ่า คนที่เป็นสาวโสดที่กำลังแบบว่าเออไม่เจอใครมา คือเจอคนเข้ามาขายขนมจีบแต่ไม่มีคุณสมบัติที่ผ่านของเราได้ ไพ่บอกว่าโลกหมุนรอบตัวคุณจังเลยเนาะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่มีก็ไม่แคร์ ไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ว่าไม่ทนจะไม่ไม่ทนที่จะคบ แล้วก็ไม่ยืดเยื้อ ก็จะปฏิเสธเร็วนะคะ เพราะเป็นผู้หญิงนกคู่นะ ไพ่ใบนี้ฉันก็หลั่นล้าเดี๋ยวฉันก็หาหาคนที่ใช่ต่อไป ราศีสิงห์คะเดือนสามคุณไม่ค่อยออกไปไหน หรือว่าไม่ค่อยพบเจอใคร แล้วคุณอยู่ใน safe zone โลกหมุนรอบตัวคุณ แต่คุณไม่ยอมไปหมุนหาโลกภายนอกที่จะเป็นช่องทางในการพบเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นแฟนของเราหรือว่าคนหรือว่าเขาเรียกว่าเพื่อนใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีเพื่อนใหม่จงปล่อยใจ แล้วก็ไปมีการพบจะพบปะผู้คนบ้าง หรือถ้ามีการดีลงานเกี่ยวกับเจ้านงเจ้านายที่มีฐานะที่ดีเขาเรียกว่าเจ้านาย อยากให้คุณไป อยากให้คุณดีลงานนะคะ อย่าไปกลัวอะไรทั้งสิ้น บางครั้งเนี่ยการชักนำการชักจูงโชคชะตาอาจจะทำให้คุณพบเจอคนที่คุณต้องการแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ชาวราศีสิงห์ หนุ่มโสดสาวโสดในเดือนสามนะคะ มีนาคมนี้มีโอกาสพบเจอความรักค่ะ หนึ่ง มีอยู่แล้ว นะคะ สอง กำลังแย่งชิงคุณแต่คุณไม่ค่อยคุณไม่ชอบอีสองคนนี้เลยนะคะ มีคนแอบชอบแอบอยากอยากจะจีบคุณแต่คุณไม่สนใจกับสามมีเข้ามาแต่ตังไม่พอฐานะไม่ดีฉันไม่เอาค่ะ ไม่มีไม่ไม่มีการผิดถูกนะคะ เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานมันเป็นวัยของเรา มันเป็นสิ่งที่เราสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้เพราะชีวิตเป็นของเรา แต่ถ้าเราเลือกผิดเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง แต่ถ้าเราเลือกถูก เราก็รู้สึกว่าเออการตัดสินใจของเรานั้นมันถูกต้องนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างราศีสิงห์ชอบตัดสินใจเอง เพราะฉะนั้นจะไม่ยืดเยื้อค่ะ ไม่ชอบก็คุยไปเรื่อยๆ ในฐานะเพื่อน แต่ถ้ารู้สึกลุกล้ำมากชาวราศีสิงห์จะตัดจบเองค่ะ เพราะว่าคุณขาดคุณสมบัติด้านทรัพย์เป็นหลักด้วยนะคะอ่านี่คือภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในเดือนสามมีนาคมนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และอย่าลืมไปแต่งแต้มนะคะกลิ่นตัวและก็วงแล้วก็ใบหน้าตรงดวงตาให้มากเป็นพิเศษ สุภาพบุรุษค่ะ ก็รักษาความสะอาดของเอ่อตาอย่าให้มันมีขี้ตรงขี้ตาเกิดกลางราศีคุณจะอยู่ตรงนั้น ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักที่จะได้เกิดขึ้นนะคะ เจอไม่เจอไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เรามีความสุขและมีกำลังใจในการว่าในการใช้ชีวิตในการวางแผนชีวิตว่าวันหนึ่งเราต้องเจอคนที่ใช่แน่นอนนะคะ สิ่งดีๆมักจะดึงดูดสิ่งดีๆค่ะ อย่าไปคิดลบอย่าไปคิดอะไรมากมายกับความรักนะคะ บางครั้งความรักก็เข้ามาเป็นบทเรียนทั้งด้านบวกและด้านลบนะคะ ราศีสิงห์เป็นสาวแกร่งหนุ่มแกร่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอาน่ะใจเย็นๆในเมื่อคุณมาตรฐานสูงคุณต้องรอนิดนึงนะคะ นี่คือภาพรวมของราศีสิงห์ค่ะ สวัสดีจ้า